GarminForerunner สองสี่ห้า นะครับ เปลี่ยนชิประบบไฟกับทางร้านร็อคลีไบค์เสร็จเรียบร้อยนะครับ กินกระแสไฟชาร์จได้ตามปกตินะครับนี่นะฮะ สายชาร์จเป็นของลูกค้าเองนะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ อาการเครื่องนี้ที่ส่งมาตอนแรกก็คือเปิดเครื่องไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ ก็ตอนนี้ ชาร์จไฟเข้าเปิดเครื่องติดได้ตามปกตินะครับ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ถอดสายชาร์จเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานได้ตามปกตินะครับ วางไว้ที่บนมือนะครับนำไปจับสัญญาณ จี พี เอส ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อย เป็นมาตรฐานของทางร้านร็อคลีไบค์นะครับ ปุ่มเลื่อนลงนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ก็ยังคงทำงานได้ตามปกติ เดี๋ยวรอให้เซ็นเซอร์ heart rate วัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับนี่ฮะสามารถวัดได้ตามปกติ นะครับ เจ็ดสิบสาม ครั้ง เจ็ดสิบ หกสิบเก้า ครั้งค่อยๆลดลงมา หาค่าที่นิ่งของ การวัดนะครับ ก็ตรงนี้ต้องใช้เวลานะครับ ก็ปุ่มย้อนกลับ ปิดไฟหน้าจอ เปิดไฟหน้าจอก็ทำงานได้ตามปกติ ต่อสายชาร์จนะครับ อันนี้เป็นสายชาร์จของลูกค้าเองก็ทำงานได้ตามปกติ นะครับ ชาร์จไฟขึ้น เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สถานะการชาร์จก็ ทำงานได้ตามปกติ ก็ต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบ ทุกท่านนะครับว่าเขาไม่ได้ให้เปิดซ่อมนะครับ Garmin เขาให้ ซื้อใหม่อย่างเดียว การเปิดซ่อมก็จะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีก แต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นลุยฝนได้ตามปกติ ขอบคุณมากนะครับ ที่ไว้ใจร้านร็อคลีไบค์แล้วก็ใช้อะไหล่ Garmin แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณมากครับ